มาครับพี่น้อง ตามที่ได้เกริ่นไว้ เฮาจะมาเบิ่งวิธีการปลูกแตงให้ได้ผลผลิตแบบซุปเปอร์ฮีโร่ หรือว่ากูรูเพิ่นสิพาให้เบิ่ง ปลูกแนวใดจั่งได้ผลผลิตแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย จากกูรูผู้เพิ่นรู้อีหลีนะครับ ตอนนี้พาย่างมาเบิ่งบริเวณโดยรอบประมาณ 2 งาน คือเริ่มปลูกตั้งแต่ฝนเล็งๆ หนักๆ ลงมาเทื่อแรกเลย แต่ว่าก่อนจะปลูกเพิ่นมีวิธีการแบบใด เฮาไปสอบถามคุณปู่นำกันครับ ปู่ ล้มแล้วไปพุ่มแตง ลางอันน้อยๆ ก็มีติ น้อยๆ ก็มี เข้าทางไหน เข้าทางไหน อยู่ในนี่ประมาณจักหลุม 100 กว่า หูเราบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ หูบ่ดี เดี๋ยวจะพามาสอบถามวิธีการ มาพี้ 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 มาให้สอบถามวิธีการปลูกกันนะ ปลูกแนวใดคือได้ผลผลิตคักแท้ ตอนนี้คือระยะที่แตงกำลังล้มพุ่ม แตงกำลังล้มพุ่ม ทางนอกก็มีเด้อครับเด้อ ตัวนี้ว่าคักปานใดแม่นบ่
พูดเลยครับ
ใส่
ให้พูดเลย
ให้ใด
พูดแล้วร้อยกว่าผม
มีอีกบ่
เออ
โอ้ย ไป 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 พามาเบิ่งนี่จักบาทกันนี่
ตัวนี้บ่มีอันเดียว มันหญ้า
วิธีการ วิธีการ วิธีการมาบอก มาสอบถามวิธีการเบิ่งกัน นี่มาเบิ่งหม่องนี้ก็ได้นี่
ตัวผู้นี้คักเพื่อน
แม่นบ่
นี่มันหญ้าดอกนี่
นี่มันหญ้าเกิดนำ
มันบ่งามแล้วมัน
อันนี้คือบ่ทันได้ติดหน่วย เอาแรกเริ่มเลย แรกเริ่มเลย สิปลูกแตงเนี่ย เฮาเฮ็ดจั่งใดก่อนก่อน แรกเริ่ม
อันนี้ซะก่อน เวลาเอาลงอัน เอาขี้เถ้า
หาแนว
มันลง
บอกง่ายว่าก่อนจะปลูกนี่คือเตรียมพื้นที่
เออ ให้เบิ่งเบิ่ง
ใส่ ทางใด ทางใด
นี่
โอ้
มีอีกเด้
มีอีกบ่เดี๋ยวนี้
มันเป็นไฮ่เดียวเด้
โอ้ พาไป เอาไปเบิ่งอีกไฮ่หนึ่งนำเราเบิ่งกันนะ เราสิวางใด
มันไฮ่
มันมีหลายไฮ่ติ
หลายไฮ่ โอ้ มันเป็นไฮ่
ซุมื้อนี่จักปีแล้ว 85 ปีแล้วแม่นบ่นี่
84 แล้ว
84 ใกล้สิ 85 แล้ว พี่อีกไฮ่หนึ่ง ก่อนสิปลูกนี่คือต้องหาสับอุ้มไม้ สับอุ้มไม้มาเฮ็ด เผาซะก่อนพี่น้อง เผา
นี่ป่าหญ้าก็มีเด้
ป่าหญ้าก็มี ป่าหญ้าก็มี สับอุ้มไม้มาเผาใส่กันตะกอนช่วงเดือน 5เพิ่นบอกว่าช่วงเดือน 5ว่าซั่น บัดที่นี่ก็เผาแล้วแล้วปุ๊บมันก็สิได้ขี้เถ้าขี้ฝอยเนาะ มีสองแปลงมีสองแปลงแปลงนี่แบบพิเศษเลยนี่บ่มีผู้ใดฮู้ เบ้ยคักขนาดนักเลย เบิ่งที่ละบาดนี่100กว่าหลุมบ่ปู่
ฮะ
100กว่าหลุมบ่นี่
เออนี่100กว่า
จอดกันไว้แล้วนี่ แมงสิกินก็สร้างมันแต่ว่ามันบ่ค่อยกินแมง
ฮะ
แมง
ไม่เคยกินดอก
เออ บ่ค่อยกิน
นี่ ใบก็หู้
เออ
ใบมันก็หู้
แม่น ขั้นตอนวิธีการก็ต้องสับดินซะก่อนเนาะ
เออนี่
นี่พวน
ยายเจ็บให้มันเกลี้ยง
เออ
มันสิจับแต่นะมันเห็นบ่มันมือ
โอ้มือมันสิไต่มาจังซี่
มันสิบ่พลิก
เออ
มันสิบ่พลิก
มือมันสิไต่ไปเรื่อยๆ
แปลงนี่งาม งามที่สุด
ตัวนี้คืองามที่สุดเลยพอใจเลยตัวนี้
งาม 100 กว่า
100กว่าหลุม
ที่การปลูกยังหันออกทอง
เออ คือต้องสับอุ้มซะก่อนแม่นว่า
โอ้ยขุด
ขุ
หากยาฆ่า
ดหากหญ้าคาขึ้น
ยาฆ่าเห็นไหมเสีย
เออ
มันบ่พอที่มือมันสิจอดกันเลย
เออ
ตัวนั้นมันจอดแล้ว
จอดก็แล้วนั่น
จอดแล้วมันมีหน่วยแล้ว
เออ มีหน่วยแล้วแต่ว่าหน่วยยังน้อยๆอยู่
แค่น้อยอยู่กับช่างทำนี่
คือ วิธีการคือเดือน 5นี่คือ หาไม้ไผ่ไม้ไหลหรือว่าเศษใบไม้นี่มาเผา ให้มันเป็นผงซะก่อน
เป็นให้มันเป็นฝุ่นนะพี่
เป็นฝุ่น
ฝุ่นไม่
ฝุ่นขี้เถ้า
ก็รอแค่แดสม
เออ
แล้วก็ปลูกแล้วก็ขุด
เออ
แล้วก็ทิมซะทิมไม้ซะไว้นี่
เออ เออ
มันสิไปก่อมันเองดอกมือตัวนี้
เออ บัดนี้เฮาสิปลูกยามใดมันปลูกยามปลูกเลยบัดนี้
ยามปลูกอยู่กับฝน
อยู่กับฝน
อยู่กับฝนเดือนใดก็ช่าง มันสิมามิถุนาหรือพฤษภา
เออ
หรือเมษา
อ่า
หรือมีนา
อืม
มันแล้วแต่ฝน นี่มันพฤษภา
พฤษภา
พฤษภาค่อยๆมาหา มิถุนา
ฝนหึมนี่ใส่เลย
หึมใส่เลย
ฝนหึมดินเปียกนี่ดิ
เออดินเปียกไง ขันมันขึ้นแล้วซ้ำนี่เราโอ้ย
คล้ายๆกับปลูกมัน สบาย
เออมีปัญหาแล้ว
แมงก็บ่มาใกล้
เอามาไก่
โอ้
นี่มันสิจอดกันเลยเป็น
ย แม่นแมงก็บ่มาใกล้เลยพี่น้องเอ้ย
นี่มันสิคอยออกมันเอง ซุ่มนี่มันสิแตกออกข้างหน้าข้างนี่
เออแตกออก
มันสิแตกออกไป หากัน
หลุมหนึ่งสิปลูกจักเม็ด
แล้วแต่ละอันนี้
แล้วแต่
แล้วแต่8ก็มี 7 ก็มี6ก็มี
เออ 8ก็มี 7ก็มี8ก็มี
บ่ได้ถอน
บ่ได้ถอน
มัน สิอันนี้มันเองดอก
ตัวใดไงตัวก็คือ
มันสิแยก
แยกของมันเอง
นี่มันสิไปทุกทาง
โอ้เบิ่งพี่น้องมึงเราสับเขินว่าสับพุ่มขุดดินกันมาเฮ็ดเป็นป่าแตง เฮ็ดได้แบบนี้รับรองกินบ่เบิดแต่ขายน้อยๆพร้อม น้อยๆกำลังเกิดเดี๋ยวมันย่ำหน่วยใหญ่มากจังสิมาอัปเดตให้พี่น้องมึงแต่ว่ามาบอกเทคนิคการปลูกซะก่อนเนาะ ปลูกช่วง
มัน
เดือนห้า
เดือนไอ้
ฝนหึม
กรกฎานี่มัน น้อยสิเป็นกการเลยล่ะ ดกเรียน
จักเดือนคิดว่า3 เดือนมันวะ
3 เดือนเพราะว่า
3 เดือนเก็บผลผลิต
หน่วยใดบ่งามเขาเจ็บบอกให้มันอ่อน เขาเจ็บออกไปขายแยกออกให้มันหน่วย ตัวรุ่นมันสมบูรณ์
ในเอามาแต่ใส่ในของเก่าเจ้าของบ่
ในนี่แจ้งไปสางมันอย่างนั้น
บุ้ย
เอาไว้ เอาที่จะสิแนวมันเด้อ แกงหัวเสียมันสิหอมสิหวาน แต่น้อยอ่อนก็กินดี กรอบแล้วก็อีกอย่างนั้นก็กินแล้วก็แซ่บ ขัวเทหมูขัวเทเนื้อ
ปลูกสุปีสุปีเลย
เฮ้ย เอาไว้คู่ปี
เอาไว้คุปี
เอาไว้เฮาไว้ นี่ ซุ่มนี่จะเบิ่งนี่มันอีก
จอดกัน
มัน สิมุ่งแค่กันเลย
เอ้ยถ้าเบิ่งนะพี่น้องเอ้ยนี่แมงซุ่มนี่มันก็บ่ค่อยมาไกลดอกนี่ซุ่มนี่แมงก็เลย
นี่ซุ่มนี่มันสิแตกออก วัดทุกข้าง มันสิแตกออก
สังเกตเบิ่งเพราะว่า
ในคอนี่ล่ะ ในคอนี่มันสิ
คันเป็นปลูก
มันสินี่ มันสิแตกออกแยกออก
คันเป็นปลูกแบบดินเผา ไม้คือฟดไม้
ดินเผา
ดินเผานี่แมงสิบ่มาไก่
ตัวนี้เขาจะไปเจ็บออก เจ็บทิ่มไว้
ให้มันจับ
ให้มันจับมือมันสิไปจับ
มือมันสิไปจับ อีกสักหน่อยเดือนกรกฎาได้เก็บผลผลิต แจ๋วเลย แม่งก็บ่มาไก่เพราะว่ามันขิวแนวเผานะ เดี๋ยวผลผลิตออกมาเดี๋ยวเขาจังสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับแมงเต่าทองก็ไม่ค่อยมีมารบกวนนะเนี่ยตัวเนี้ย แต่ถ้าเขาปลูกแบบธรรมดาแบบแมงเต่าทองสิมากวนตัวนี้คือปลูกแบบเผาแล้วก็
ตัวพุ่นกับข้างคือกันจอน้อยๆแล้วนั่นก็ได้
ระยะเวลาก็คือ ช่วง ฝนหึม แล้วแต่ฝนระยะเวลา
ที่ไปซื้อกล้องลูก กล้องไอ้ขาเพี้ย
สีน้ำมัก
ขาเพี้ยแล้วก็ ฮอร์โมน
ฮอร์โมน
น่ะบำรุงหน่วย
บำรุงหน่วย เดี๋ยวก็ได้ทักเดี๋ยวจะเข้ามาหาอัปเดตกันแต่ว่ามื้อนี้เข้ามาเบิ่งขั้นตอนวิธีการปลูกแตงไทยก่อนแตงไทยพื้นบ้านก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลอยก็
นี่มันออกมันเห็นมาหอดสีเด้ มันสิมุ่งมาหอดสีเด้
พูดแล้วมันสิมุ่งไปเรื่อยๆดิ
มุ่งสิมาไปเรื่อยๆนี่มันก็ไปเรื่อย
คักขนาดพุ่นทั้งพุ่น
มันสิไปจอดพุ่น
ซ้ำนี่พื้นที่ประมาณนี้ บ่ถึงงานดอก งานหนึ่งอยู่ดอกลอยก็หลุมพี่น้องเอ้ย
ร้อยกว่าขุม
คักคักคัก
ต้นนั้นเรา80
เหลือแนวไว้ไหนเด้อ
ไว้เนี่ยมันต้องห่วง
เออมันยามมันใหญ่
ยามมันใหญ่
เออเออเออ เอามื้อหน้าจังสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้มาถ่ายคลิปซะก่อน
จังสิกินหน่วยสุกมัน
ครับ จังสิกินหน่วยสุกเนาะปู่เนาะ
จังสิกินหน่วยสุกมัน
ครับ ครับ สิไปเอางัวก่อนบาดนี้
เออ
มาติดตามอัปเดตการปลูกแตงไทยของคุณปู่ ว้า มีหน่วยล้นขวดละไป
ฮะ
มีหน่วยล้นขวดละไป
ไหนก่อน
หน่วยล้นขวดมีละบ่
บ่รู้ว่ามีจังซี่ล่ะ
โอ้ นี่ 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 กำลังเกิดใหม่
แม่
ซุมนี่นี่ออเดอร์เพียบ บ่มีหม่องสิฟิว พาเขาไปเบิ่งทางในแน่ หลายบ่ล่ะ หรือหม่องใด
บ่มี
บ่มี ทางพุ้นเด้
บ่มี
บ่มีคือกัน
บ่มีคือกัน มันห่าง
มันห่าง
เออ บ่มี
โอ้
บ่มีหรอก
หน่วยใหญ่ๆ มีบ่หน่วยใหญ่ๆ
มีแต่รุ่น
มีแต่รุ่นนี่ บ่ทันได้ล้นขวด
บ่ทันล้น แต่รุ่นนี่ล่ะ
ว่าสิเข้ามาถ่าย
แต่ว่ามันเสียคู่มื้อ
มันคือเสีย
เอ้า คนแล้ว
อุ้ย มีคนมาลักอยู่บ่
คนนั่นมันบ่แม่นคนอื่นหรอก คนกันเอง
บ่
ถ้าคนอื่นเรียบร้อย
บ่
เออ
โอ้ มีคนมาลัก
ฮู้จัก
ฮู้จักความ
เออ ฮู้จักความ
ฮู้จักความ
แต่ว่าหางบ่อยากเว้า
เออ บ่อยากเว้า เออ ดีเลยล่ะ ให้เขาเจ้ากินซะ ให้เขาเจ้าได้บุญซะ
ฮู้จักอยู่
เบิ่ง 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 พี่น้องมาเบิ่งบักแตงน้อยของตะปูแล้ว อันนี้ถุง
มันเอาบ่หลาย เทื่อละสองสามหน่วย
ถุงละจักบาทนี่
ฮะ
ถุงละจักบาทนี่
เอามันไปเฮ็ดได้ 100 กว่าเด้
100 กว่าบ่
เออ
ไปแบ่งออกอีกบ่
เออ
โอ้
แบ่งให้ถุงละ 20
แบ่งออกถุงละ 20 นี่ ทำนี่ก็ 100 กว่าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่
เก็บให้อีโอมื้อนั้น มันแปะ 200 ไปเลย
บ่ โอ้
ไปเฮ็ดแปะ 200 เก็บให้อีโอมื้อนั้น 100 หนึ่ง
ถุงละ 20 เด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละที่มาอัปเดต
เอาไปเฮ็ดถุงละ 20
มาอัปเดตการปลูกแตงให้พี่น้องได้รับชมนะครับเนาะ
มื้อวันที่ 20 จังเก็บให้อีโส
เออ ครบรอบ
ไปกรุงเทพฯ
ครบรอบ
ฮะ
ครบรอบ โอ้ ไปกรุงเทพฯ
เออ เขาไปกรุงเทพฯ
80 กว่า ปลูกแตงเก่งคักพี่น้อง
คันบ่เก็บดูมันก็แก่
บ่เก็บดูก็แก่
เออ มันขายบ่ได้
<laughs>
คืออ่อนๆ เนี่ยมัน
ต้องเก็บอ่อนๆ
เออ
เออ
คนก็ถามดู
เออ เออ
เดี๋ยวนี้ถามแซวอยู่
แม่นป่ะ เขาคิวกัน
เออ เขาคิว
เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างนอก เดี๋ยวเบิ่งข้างนอก
บ่มีดอก ข้างในก็บ่มี บ่มี บ่มี
บ่มีหน่วยใหญ่เตี้ย เพิ่นสักไว้ มันกำลังสิใหญ่ มันบ่ทันได้ใหญ่เนาะ เออ เพิ่นน่ะ หนาตึบเลยพี่น้อง
ดูแล้วมัน น้อยซ้ำนั่นก็เก็บ
นี่ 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 เห็นแล้วนี่หน่วยใหญ่นี่ เห็นหน่วยใหญ่อยู่นี่ นี่กำลังใหญ่ ทั้งใหญ่กับสักไปก็คือหน่วยกำลังสิหล่นขวน แวะมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง ลาวว่ามันบ่เป็นตาเข้าไป ลาวว่ามันหก ลาวว่า นี่เด้อพี่น้อง มันสิออกเป็นแบบนี้แหละ แตงไทย นี่ก็หนึ่งลูก ทางนี้อีพ่อลาวปลูกนอกเขต ลาวปลูกนอกเขตแล้วก็สิ ชุดแถวๆ นี้ แต่ว่าทางในนี่บ่ค่อยมีแล้ววะ บ่ทันได้พาไปเบิ่ง นี่มันบ่ทันได้หล่นขวน หน่วยมันน้อยแล้ววะ นี่มันน้อยนี่ นี่ นี่ครับ สำคัญเลย เกร็ดความรู้ที่พี่น้องปลูกแตงต้องรู้คือ ต้องเผา เผาให้มี เอิ้นว่ามีฝุ่นขี้เถ้า มีฝุ่นขี้เถ้านะครับ มีฝุ่นขี้เถ้า ที่พ่อใหญ่ลาวสักไว้น่ะแม่นเด้ล่ะนะ ที่สักไว้น่ะนะ อ้อมอย่างดี หมาก็เข้าบ่ได้ สักไว้คือหน่วยใหญ่ที่เพิ่นมันจะหล่น นี่ครับ เทคนิคสำคัญที่บอกไปเมื่อกี้แหละ ต้องมีฝุ่นขี้เถ้า คือการเผาแล้วก็ปลูกในช่วงเดือน เขาเรียกว่าเดือนที่ฝนมาครั้งแรกอะ ตอนนี้ก็รอสักไว้นี่คือให้มันใหญ่นะครับ ให้มันใหญ่ สักไว้นี่คือให้มันใหญ่ นี่ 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 คือให้มันใหญ่ เดี๋ยวใหญ่แล้วเราจะเก็บไปขายหน่วยละ 50 หน่วยละ 30 เดี๋ยวนี้ ภูมิปัญญาครับ สุดยอดภูมิปัญญาของผู้เฒ่าผู้แก่พาปลูกแตงไทยให้ได้ผลผลิตนะครับ ของเรา นี่ สุดยอดเลยนี่ เรารักษาไว้พี่น้อง โอ้ เอา ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมนะครับ เกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ สำหรับการปลูกแตง นำมาฝากมาต้อน ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจบ่าวก้องหน่อยเด้อนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ